สวัสดีค่ะ สวัสดีกับเช้าวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 ค่ะ กับช่องต้าวลูกตาล channel ค่ะ บรรยากาศเช้านี้ บรรยากาศตอนเช้ามื้อนี้เด้อพี่น้อง ลมวอยๆ จักสิตกบ่ตกเด้อจ้ามื้อนี้ เบิ่งอากาศเป็นตาตกตาตกพี่น้องจ๋า ลมดีดี โอ้ ย่างชมเหมือนต้นหมากรากไม้ไปซะละจ้ะพี่น้อง แตกยอดอ่อนหลายคัก ตอนเนี้ยพี่น้องเอ้ย ว่า คือจั่งพี่มอดว่าล่ะ คนอยู่ใกล้ คนอยู่นำซุมื้อบ่รู้ว่ามันใหญ่ บัดเอาเบิ่งดูพี่น้อง เอารถมาจอดใต้ฮ่มได้แล้วค่ะตอนนี้ ต้นใหญ่ละ ต้นใหญ่ต้นสูงแล้วค่ะ อีกหน่อยก็ร่มรื่น อีกหน่อยแบบสองต้นนี้ใบไม้กะสิจดกันเด้เนาะพี่น้องเนาะ มืดแต่ฮ่มอยู่บัดนี้ ไผมีเปลก็มาผูกใต้ต้นไม้ได้เด้อพี่น้องเอ้ย อากาศดีค่ะ เช้านี้กับอากาศกลางทุ่งไร่ทุ่งนา อยู่กับท้องทุ่งไร่ทุ่งนาจั่งซี้ล่ะจ้ะ บ่มีหยังดอกพี่น้อง คันอยู่กับทุ่งไร่ทุ่งนา เอาแต่ธรรมชาติแบบบ้านๆ นี่ล่ะมาฝาก ต้นไผ่ค่ะ ต้นสูงต้นใหญ่ค่ะ กินหน่อบ่ไหวแล้วจ้ะ หลายๆ หน่อมันขึ้นหลายมันก็กินบ่ไหวเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็บ่ค่อยได้มักกินอันปานนั้น กินได้บ้าง เอ้า ทองมี ทองมีครับ นี่ล่ะจ้ะ กลางทุ่งไร่ทุ่งนา อยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ แต่ก็อยู่กับทองมีอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย พี่มอดบ่ทันได้ตื่นเด้อค่ะ พี่มอดบ่ทันได้ตื่น ดึกๆ ยังไม่ตื่น ยังบ่ได้ขนข้าวขนของลงจากรถเลยเด้อจ้าพี่น้อง ยังบ่ได้รื้อได้เก็บได้หยังลงจากรถจ้ะ ต้องรอ เดี๋ยวไปเฮ็ดธุระให้มันแล้วก่อนนะพี่น้อง ว่ามื้อนี้ต้องเข้าไปที่โดม เข้าไปที่สำนักงานอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ อาจจะสายจักหน่อยเนาะ เพราะว่าเพิ่นบอกว่า มีการสังสรรค์หรือว่าปรึกษาหารือกันอีก อิหยังอีกก็บ่รู้นำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราต้องเข้าไปอีกจ้ะ อากาศดีค่ะ มื้อนี้ลมวอยๆ เดี๋ยวพี่มอดพักวงก็จั่งค่อยนี่ละ ให้เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว แล้วก็สิได้เคลียร์ทั้งร้านกาแฟนี่ออกเนาะพี่น้อง จะไปเฮ็ดอันหม่องเก็บของเล็กๆน้อยๆ แล้วก็จะได้เคลียร์ตรงนี้ออก จะได้เปิดร้านขายกาแฟจักเทื่อแน่เนาะพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้า จะได้รีบเคลียร์หลายๆสิ่งหลายๆอย่างออก สิได้เบาบางหูเบาบางตาแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งยามใดก็ฮก อื้อคือ อื้อคืออยู่ บ่แม่นบ่อยากเก็บอยากเมี้ยนเด้อพี่น้องจ๋า ขอให้อันเฮ็ดอันนี้แล้วก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จะค่อยๆปรับเปลี่ยนปรับปรุงไป ปรับแต่งไป ก็ค่อยเก็บค่อยเมี้ยนไปซั้นล่ะพี่น้อง อู้ เย็นดีแท้ พี่มอดมาผูกเปลไว้ใต้ต้นไม้ให้อีกจ้ะ บ่อึดแต่หม่องนั่งเด้จ้ะพี่น้องจ๋า บรรยากาศตอนเช้า สิตกบ่ตกเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะ เบิ่งดูล่ะ เมฆมาเบิดแล้ว เป็นตาตกบ่จ้าพี่น้องจ้า แต่มื้อวานนี่เป็นตาตกก็บ่ตก <laughs> มื้อนี้ก็ครึ้มมาอีก เบิ่งเรดาร์ปริมาณน้ำฝนแล้วคือสิบ่เป็นตาตกดอกจ้ะพี่น้อง ได้ยินเสียงนกเสียงหยังบ่จ้ะพี่น้อง นกหลายหลาย นกกระจิบ นกกระจอก สารพัดนกเลยมะ เต็มอยู่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮ็ดอันนี้เสร็จยามใดก็สิได้ค่อยๆ รื้อข้าวรื้อของออกพี่น้องจ๋า เพราะอยู่ตรงร้านกาแฟ แต่อยากขายของแล้วจ้ะ แต่อยากขายกาแฟแล้วพี่น้อง พอได้มีรายได้เข้ามาหลายๆ ทางเนาะ บ่แม่นสิขายตั้งแต่ส้มเนื้อส้มหมูเนาะพี่น้อง ช่วงบ่ได้ขายส้มเนื้อส้มหมูก็ยังว่ามีกาแฟขายนำไปนำตื่มกัน มื้อละห้าแก้ว 10 แก้ว มื้อละแก้วสองแก้วก็ดีเด้เนาะจ้ะพี่น้อง อยากขายแล้ว เดี๋ยวพี่มอดให้เต็มที่ก่อน ให้พี่มอดได้มาเฮ็ดอันนี้ ว่าสิยกไว้หม่องใดเนาะพี่จ้ะ ห้องเก็บของต้องเฮ็ดแยกออกจากตัวอันเทิบผักจ้ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้ะพี่น้องจ๋า เอาบรรยากาศกลางทุ่งนา รอบๆ ทุ่งนามาฝากคือเก่าแล้วจ้ะ กำลังคิดแผนว่าสิเฮ็ดไว้หม่องใดเนาะ เฮ็ดหม่องเก็บของไว้หม่องใดค่ะพี่น้อง เดี๋ยวคอยติดตาม คอยรับชมกันทางคลิปเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะค่อยๆ ทยอยอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ ละว่าเฮาสิจัดการกับหม่องเก็บของเฮาจั่งใดพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า พี่น้อง พบพ้อกันคลิปใหม่ค่ะพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า